บอลรอมา
ทำไม
ครับ
ครับอืม
ครับ
อืม
ไง
อืม
ไง
ทำไม
นะบัวแล้ว
ที่หนังที่เห็นไหม
ก็ ป้าป้าถามว่าชามไทยอูอะไรลูกบัวแล้ว
เห็นไหม
ไม่เห็นชงลูกบอกว่าชงตัว
แล้ว
เข้าแบบว่าชงไง
แล้วมันเต็มได้ไงมันไม่เต็มเลขนี้ไม่เต็มเยอะแยะหมดกันนะ
ชงตัว โอ้ก็ก็เดี๋ยวเขาหมูก็เดี๋ยวมันลัง
อืม มันดังก็ไม่เต็ม
เขาแบบ คง
เออมันดังเลยซื้อได้มัน
คุ้ม ตัว
เก้าแปดศูนย์สามตัวมันไม่มันมันไม่ดัง
ลูกลูกเขียนให้แล้ว
รู้แล้ว
เขียนแล้วแล้วป้าทำไมไม่ทำตาม ป้าไม่ทำตาม
สื่อสารกันไม่เข้าใจ
ใจ
อืมสื่อสารไม่เข้าใจ
ใจ ว่าแล้วตาบวชเราไง แบบล่าง มากี่คง มากี่คง
อืม
บวชในฝังป้ากัน
อืม รู้แล้วมาก่อนอืม
ป้ารู้ไหม กวบกวบคู่นะ
ตาบอกว่ามารถไลอ๋อ
วัวอะไร
ฮะ
อืมลูกอะไร
มารถยนต์
ลูกโยงไงกว่า
เออ
ถามฉุกดิบไง
อ๋อ สุกดิบ <laughs> เออ
อืม ว่าฉุกแล้วก็ดิบอ่ะว่าก็งี้ไง ตาบอกว่าไม่ต้องละตาก็ให้มาบวกฝัง
อืม บอกได้ฟัง
บอกว่าให้เราอืม
ไม่รู้
ถามไหม ป้าป้าบอกว่าลูกลูกเขียนให้อะไร
อืม
ลูกเขียนให้ป้าไปหาอะไร
ลูกเขียนให้แล้วสามตัวอืม
หาอะไร
หาอะไรหาเก้าแปดศูนย์
ป้าหาให้ไหม
เอาไปหาสองตัว
หาอะไร
หาแปดหาเก้า
หาไปหาแล้วคุณหายไหน
เออ เอา แล้วลูกก็ไม่บอก
ลูกลูกทำแล้วชุมตัว
เอาลูกว่าลูกบอกว่าตัดเล่นสองตัว
ลูกลูกบอกว่าชุมตัว
เออสองสาม
ใจ
ไอ้
ชุมตัว
ไอ้นี่เขาเรียกสาม
ใจชุม
ลูกพูดเป็นสองเป็นสองอยู่อะต้องพูดสามสาม
ใจ ชุม
สาม
ชุม
ในนั้นวางเป็นสอง
ชุม
เออ
ชุม
เออ
โอ้ก็ลูกน้ำเล็กถูกแล้ว
จบเลยป้าป้าผิดเอง
ป้าผิดเอง
อ่าผิดเองจบ
ป้าป้าไม่ได้ซื้อให้ลูกลูกบอกเรา
อืม อืม
ว่าหาลี่งี้งางี้งี้งี้
อืม จบ
ฮะลูกไม่บอกเราลูกฮอน ป้าไม่เติมตังค์ให้ลูกลูกมียี่สิบ ลูกก็มียี่สิบป้าเอาตังค์เอาลูกไม่ไร
อืม
ป้าไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์
ป้าก็ไม่ได้ตังค์
พี่ไข่ก็ไม่ได้เติมเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เติมเลย
เออบอก
กูก็พี่ขายก็บอกแล้วให้ป้าไปเอาป้าก็ลืม ดูไหม
ลืมอะไรอะบอกไม่เข้าใจ
ใจชี้ป้าใจชี
ต้องบอกให้เข้าใจเลยว่าไปเอาเลขเดี๋ยวจะมีคนมาบอกโอ้
้ หมดแล้วไง
บอกให้ไปที่อ้ำอย่างเดียวแล้วไม่บอกเออมีคนจะบอกเลขเขามันจะเข้าใจได้ไง
หมดเราก็ตรงกับม้าฝังไง
อืม อืม
กงกับเรา
อืม
ใจไหม
ไม่เป็นไร
ไร จีชีปอ โหวันเรานะป๋าหัวเรานะลูกในใช่บัวนะป๋า ถามลูกในใช่ก็บัวเราป๋าเอามาเลยเติมตังค์
เอาแล้วทำไมลูกไม่บอกว่าสามตัวนี้ไปหาไปเอาชุดใหญ่เลยชุดสิบห้าใบอะไรมันนะไม่ใช่สองใบ
ก็ก็หาช่วยมันก็แพงไงป๋า
แพงก็เอา
เอาป๋าก็ไม่เอาไงป๋า
อะไรไม่เอาเราเอา
รู้บอกแล้วให้หาลูกกัน
เก้าแปด เก้าแปดศูนย์บอกเอาชุดสิบห้าใบ
วันนี้ป๋าไม่ได้เติมตังค์
เออ
โอ้รู้บวชแล้ว
อดแล้ว
โอ้เลย
เครียดเลย
โอ้เลย เลยเลย ไม่เป็นไร
เครียดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเติมให้มาถูกเท่าไหร่
<laughs>
ให้ยี่สิบกูยี่สิบละมานะโอ้เลยมาเนี่ย
อืม อืม
มันไล่อะไรเลยเพิ่งไล่เลย
อืม
ชื่ออะไรยี่สิบ
อืม
ไล่หนมก็ไม่ไล่ไล่กินหนมมือนึง
อืม
โอ้นะป้าเนาะ
อืม
ป้าไม่ซื้อให้มา เอามา
อืม
เอาไหมป้า
ลูกไม่มาย้ำอ่ะ
ย้ำเราไง
ลูกไม่มาย้ำ
ย้ำเรา
ลูกไม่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 ทำปริศนาขึ้นได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ทำให้เป็นศูนย์เนี่ยเนี่ยทำทำให้เป็นศูนย์ห้าหนึ่ง
ฮะลูกทำแล้วไง
ไหนศูนย์ห้าหนึ่ง
ไม่ใช่ป้าถามว่าเลขท้ายสองตัวออกอะไร ชมตัวไงก็ลูกบอกแล้ว เป็นเก้าแปดศูนย์
อืม
ป้า
นัวทำไว้ให้แล้วตัวเลขนั่นนะทำให้ถูก
ช่วย ช่วยไหมช่วยไหม
ใช่ไหม
แชร์ไหม
อืม อืมโอเค
โอเคนะ
อืม
หน้าใหม่นะ
โอเค
แชร์ไปละ
ไปหน่อย
เอ๊ะ
เอในห้อง
อืมเอ๊ะ
ไปนั่นไป
ไป
เข้าห้องนั้นประปาหมูเข้า
ไป